วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า ตอนนี้ สิบโมงเช้านะครับ วันสุดท้ายที่เราอยู่ Gøteborg แล้วเรากำลังชาร์จที่ McDonald's ตอนนี้เรามี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ เราเพิ่งจะขับ หนึ่งพัน กิโลเมตรจบนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่มันชาร์จช้ามากนะครับ ตอนนี้มันมี throttle เนี่ย มันน่าจะชาร์จประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลวัตต์นะ ตอนนี้มันรับแค่ สิบ กิโลวัตต์ มันโคตรช้าเลยนะครับ เราทำอะไรไม่ได้หรอก มันช้าสุดๆเลยอย่างนี้ <laughs> แล้วก็ตอนนี้ก็เออเดี๋ยวเราจะต้องขับไป สัก สิบ สิบห้านาทีเนี่ย สิบนาทีมั้ง ไปที่ Airbnb บ้าน Airbnb แล้วก็เราต้องเริ่มแพ็คของ แล้วก็เช็คเอาท์ แล้วก็เริ่มขับไปทางเหนือกลับไปออสโล <laughs> แล้วก็เราต้องชาร์จระหว่างนั่นอ่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่พอนะกลับไปออสโลนะครับ เออเราต้องขับตั้งสองเกือบสามร้อยกิโลเมตรเลยอ่ะ มันจะเป็นยังไงเนี่ย มันชาร์จโคตรช้า เออเออเออไม่รู้นะ <laughs> ตอนนี้เอ่อเกือบเที่ยงแล้วนะครับ เราได้ ยัดของใส่ในรถเต็มแล้วนะ <laughs> ของมีเยอะมากเลย ถ้าเป็นแบบ baby อายุนี้นะ เรามีของ baby อะไรก็ไม่รู้ นั่นอะ ที่เปลี่ยนผ้าอ้อมที่อาบน้ำลูก แบบของเล่นลูกอะไรอะไรสารพัดเลยพรมลูกอะไรเต็มแล้วนะในรถเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นของลูกนะ ของผู้ใหญ่นี่แทบจะไม่มีแล้วนะ <laughs> เราก็ได้ขนของเต็มรถ แล้วก็ไม่ได้ชาร์จ หรือว่าได้ชาร์จแป๊บเดียว แต่ว่าปัญหาคือเบรกเกอร์มัน trip breaker อันนี้ของ charging station มันแชร์กับในบ้านกับเตา ทำอาหารแล้วนะ แล้วก็เราก็ trip breaker ไม่เป็นไรหรอกเพราะมันชาร์จช้าจนมันแทบจะมีความหมาย เพราะเราอยู่นี่แค่หนึ่งชั่วโมงก่อนเราจะเช็คเอาท์นะครับ แล้วก็ที่จริงอ่ะแค่รถมันจอดนิ่ง หรือว่าเราขับหรือว่าอะไรนะมันไม่ต้องการชาร์จกันนะ มันก็จะลด punishment points นะครับหนึ่งชั่วโมงมันจะลดไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ punishment point ก็แปลว่า ถ้าเราต้องชาร์จอีกทีหนึ่งมันก็คงจะ ใช้ได้มั้งประมาณนั้นนะเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะขับไปไกลแค่ไหนก็ ดูก่อนนะ ว่าเราจะไปไหนว่าแล้วแต่มั้ง ว่า แอมอยากจะจอดที่ไหนนะครับ เรามาถึง Kempower ยุงสทีแล้วนะครับ แล้วก็กำลังชาร์จ แล้วก็ตอนนี้มันเริ่มชาร์จเร็วขึ้นแล้วนะเนี่ย เจ็ดสิบสอง กิโลวัตต์ไม่ได้เห็นนี่ตั้งนานเลยนะเนี่ย โอเค เราก็มี ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าผมว่ายังไงก็ได้ เจ็ดสิบสอง นี่มันยังดีกว่า สี่สิบห้า หรือว่า ห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราไม่รู้นะ เราต้องชาร์จที่นี่นิดหน่อย เอ่อแล้วก็จะให้ดูข้างนอกนะวันนี้มันเป็นยังไง แล้ววันนี้เป็น สิบแปด เมษนะมันเป็นวันหยุดนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วก็หลายคนก็จะหยุดยาวแล้วนะ แล้วก็วันนี้คนเยอะ ถนนเนี่ยแบบเต็มเลยนะ รถเยอะนะครับ แล้วผมไม่เคยเจอ รถเยอะขนาดนี้ที่ ยุงสีเลยทุกทีตอนผมมามันจะมีแต่เราหรือว่าอาจจะมีคันหนึ่งชาร์จวันนี้เต็มเพียบเลยนะครับ แล้วก็มีบางคนมีคันเมื่อกี้นี่นี่คันนี้นี่ชาร์จถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่แคร์ว่ามันอาจจะมีคนอื่นที่ต้องการที่ชาร์จนะครับ นั่นนะแล้วก็ที่โน่นก็มี ห้าสิบ กิโลวัตต์แต่นี่เป็น Kempower มันก็ชาร์จเร็วหน่อย โอเคหน่อยนะ เออเดี๋ยวเราจะดูนะแรกผมถามว่าอยากจะไปกินที่ Lux Boutique มันเป็นร้านแซลมอน มีแซลมอนมีอย่างอื่นก็แอมไม่อยากกิน ก็อาจจะเข้าไปในปั๊มน้ำมัน ถ้าไม่มีอะไรที่ แอมอยากจะกินเราก็ขับไป ทางเหนืออีก แต่ว่า ตอนนี้เราต้องชาร์จ ถ้าเราได้ชาร์จเร็ว มีโอกาสชาร์จเร็วเราก็จะชาร์จเร็วนะครับ เออจอดเบี้ยวหน่อยเพราะว่าแต่ละคันนี่จอดเบี้ยวก็ช่างมันมันมีที่ว่างที่นี่เนี่ย โอเค เช็คดูนะ นี่มีคนคิวชาร์จนะเจ้าของเพิ่งจะกลับมาแล้ว ที่โน่นนะชาร์จถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งนานแล้ว คนอื่นก็รอตั้งนาน ไม่มีที่ชาร์จ แล้วก็ ผมก็จะอยากไม่อยากอยู่นี่แล้วเพราะว่า เรารับแค่ สิบ กิโลวัตต์เราน่าจะ ปล่อยให้คนอื่นใช้ที่ชาร์จที่นี่ แล้วก็ตอนแรกเรากะว่าจะไปกินข้าวที่โน่นแต่ว่ามีคนเยอะมาก คงจะต้องรอครึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีมากกว่าจะได้อาหาร แล้วว่าเราจะขับไปนูบี <laughs> เหมือนที่เดิม ที่นั่นมีที่กินเยอะแล้วก็มีที่ชาร์จเยอะ ก็ไปนั่นน่ะ ตอนนี้เรามีไฟฟ้าพอแล้วปะ เรามาถึง Nordby Shopping Center แล้วเรารับ หกจุดห้า กิโลวัตต์ที่ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ เอ ซี อ๋อเดี๋ยวนี้รับ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ เอ ซี นะ เพราะมันมี ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ onboard charger อันนี้นี่ รับได้หนึ่งเฟสนะครับ ใช่ โอ้โห แต่ว่าอันนี้ก็ดีที่สุดแล้วนะ option นี้ เราเลือกวันนี้นะ ที่มันมีคนมากสุดแล้วเพราะว่าวันนี้เป็นวันพฤหัสพรุ่งนี้เป็นวันวันนี้เป็นวันหยุดนะวันพฤหัสพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์แล้วก็มีเสาร์อาทิตย์แล้วคนมันก็ไปแอวกันเต็มแล้วนะครับ <laughs> เนี่ยตอนแรกผมก็ว่าเฮ้ยจะไปชาร์จที่ fast charge ไหมไม่ได้ไม่ว่างเลย fast charge ก็ต้องชาร์จที่ เอ ซี นะครับแต่ว่าเป็นไรเพราะว่าผมไม่อยากจะ แย่งใช้ fast charger แล้วก็รับแค่ สิบ กิโลวัตต์นั่นนะ หกจุดหก กิโลวัตต์มันก็ไม่ค่อยต่างกันเยอะ <laughs> เนี่ยมันมีรถชาร์จเยอะมากเลยนะเพียบเลยเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยคนนอร์เวย์คนสวีเดนแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นคนนอร์เวย์นะใช่เห็นป้ายเนี่ยป้ายนอร์เวย์ทั้งนั้นเนี่ยคนนอร์เวย์มาแอวมาซื้อของมากินข้าวแล้วก็รถคิวจะชาร์จอีกแล้วมันโอ้โหวันอะไรวันนี้เนี่ย เดี๋ยวเข้าไปในนี่ไม่รู้ว่าถ้าเราจะกินข้าวเนี่ยมันต้องรอนานไหมหรือว่ายังไงเนี่ยโอ้โห แอมไปไหนแล้วแอมกับลูกไปทางนี้นะ แล้วทุกทีเราก็จะมากินที่นี่ ลูกกินข้าวชอบกินข้าวผัด แล้วก็เราก็กินบุฟเฟ่ต์นม วันนี้คนเยอะมากเลยโอ้โหโหโห เรากินเสร็จแล้วนะแล้วก็ตอนนี้ แอมเข้าไปในคิกส์ ไปดูเลยหน่อย แล้วก็อยู่กับลูก เออ อ่ะขอ ขอ ขอหน่อยครับ อืมขอหน่อยครับ อืมอืม อ่ะ สวัสดีครับ มัมม่า มัมม่า <laughs> ชอบเล่นไมโครโฟนนะชอบมากเลยอ่ะมันมีไฟ เรากลับมาที่รถนะครับตอนนี้เรามี สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเราอยู่นี่ตั้งไม่รู้ว่าสองชั่วโมงกว่ามั้งสองชั่วโมงครึ่งมั้งแล้วก็มีได้แค่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ อ่าแล้วก็เราต้องขับอีกหนึ่งร้อยยี่สิบสามกิโลเมตร แปลว่าเราไม่มีไฟฟ้าพอที่จะกลับบ้านนะเราต้องแวะไปชาร์จแต่ว่าที่มันดีคือนอร์เวย์เนี่ยมันมีที่ชาร์จปะเลอะเลยเพียบเลยจะจอดที่ไหนก็ได้นะครับ นั่นนะแล้วก็เราอยู่นี่หลายชั่วโมงมันก็คงจะทำให้ คะแนนอันนั้นนะ punishment point มันลดลงเราจะได้ชาร์จเร็วหน่อยมั้ง โอเคปะ เรามาถึง Shell Ås นะแล้วเราต้องเติมนิดหน่อยนะครับแล้วก็เนี่ยตอนนี้นะ เราได้หนึ่งร้อยสี่สิบสองกิโลวัตต์โอ้จนสุดท้ายนะครับเราต้องรอกี่ชั่วโมงเนี่ยเฮ้ยจริงๆมันเป็นแค่ ประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงหลังจากเราเสร็จ หนึ่งพัน กิโลเมตร challenge เราก็ได้หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลวัตต์แล้วโอ้โห สุดยอดแล้วนะเราต้องการชาร์จแค่แป๊บเดียวนะเนี่ยตอนนี้สองนาทีที่จริงเรามีพอแล้วนะ กลับบ้านได้แล้ว เฮ้ยแต่ว่าแอมบอกว่าจะเข้าน้ำไม่ใช่เหรอก็เข้าไปสิ เรามาถึงบ้านนะครับ แล้วก็เนี่ย เราเหลือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ที่จริงเราอาจจะไม่ต้องการชาร์จ ก็ได้นะ แต่ว่าผมก็อยากจะ test ดูว่ามันมันชาร์จเร็วไหมแล้วมันก็ใช่ มันก็ชาร์จเร็วนะ ประมาณ แปด ชั่วโมงหลังจากเราเสร็จ พัน กิโลเมตร challenge มันก็เริ่มชาร์จเร็วเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะได้นานไหมก่อนมันจะ <laughs> ช้าอีกทีหนึ่งแต่ว่าเนี่ย นี่นะครับ อันนี้มันเป็นจากเอ่อ Airbnb นะที่เอ่อคุงอัลนะมาถึงบ้านนะนะ สองร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตร แต่ว่าจริงคันนี้มันมัน under report เอ่อระยะทาง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอันนี้มันจะต้อง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์มากกว่านี้ แล้วก็อันนี้ มันจะต้องเป็น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์น้อยกว่านะครับ ก็ ประมาณ สองร้อยแปด สองร้อยเก้า วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะ แบบของขนของเต็มเลยนะรถเนี่ย กับครอบครัวนะผมก็ว่าโตโยต้านี่มันไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเยอะมากนะ ใช่ตอนเมื่อก่อนตอนมันโชว์ สิบเปอร์เซ็นต์มากไปนะเพราะมันมันรวม charging loss มันก็ดูเหมือนกับว่ามันใช้ไฟฟ้าเยอะ แต่ว่าจริงมันก็ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเยอะมากนะ ก็ดีนะกับโตโยต้าเนี่ย โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราต้องเอาคันนี้ไปคืนแล้วนะ แต่ว่าก่อนนั้นนะ ถ้าผมมีเวลา เอ่อแล้วก็มีแรง <laughs> เหลือแล้ว ผมจะขับ Zero Mile Test น่าจะขับจนถึงแบตหมด ผมอยากจะรู้ว่ามันมันซ่อนไปกี่กิโลวัตต์ hour หลังจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เอ่อที่จริง พรุ่งนี้เช้าเช้ามากมั้ง น่าจะ test ชาร์จ อัปเดตชาร์จเพราะว่า เมื่อก่อนมันชาร์จช้ากว่านี้ ตอนนี้มันมันจะชาร์จเร็วขึ้นนะ โดยเฉพาะหลังจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นั่นนะแล้วก็ค่อยเอาไปคืนมาพรุ่งนี้เช้า <laughs> โอโอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูกันเลยนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ